สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจรถผ่อนถูกๆนะคะ วันนี้พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด TRD Sport นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะได้ปี สองพันสิบ นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนสูงสุดได้ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แล้วก็เป็นรถชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะสำหรับทะเบียนนะคะจะมีการเอาคืนนะคะ ให้กับเจ้าของเดิมนะคะ จะได้เป็นทะเบียนใหม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงแจ้งกับคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อของเขานะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปีใหม่ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในแม็กขอบ สิบหก นะคะ ในแม็ก TRD ด้วยนะคะ แม็กแท้เดิมของเขาเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ชุดแต่งด้านข้างมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ขอบของเขาจะเป็นขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็น กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมเลยนะคะ เป็นของโตโยต้านะคะ คุณลูกค้าขอบของเขาก็จะเป็นขอบโครเมียมนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ อีกสองจุดนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ชุดแต่งด้านหลังของเขามาให้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ของเขาตรงกลางมาเลยนะคะ เป็นโลโก้โตโยต้า ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด TRD Sport นะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดแต่งรอบคันราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ ผ่อนถูกๆกันไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด TRD Sport คันนี้นะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบ นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เป็นรถที่ได้บอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเก็บรายละเอียดตัวรถให้กับคุณลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ารถของเราคือรับประกันบอดี้เดิมๆแน่นอนลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงค์ได้เลยนะคะ พิงค์ปักหมุดเบอร์โทรของตัวเองไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราไปดู
ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะ ในโทนของตัวรถจะเป็นโทนสีเบจนะคะ มือจับของเขาจะได้เป็นสีเทานะคะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เครื่องเล่นซีดีนะคะ คุณลูกค้าเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ คุณลูกค้า แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนัง TRD ของตัวเขาเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะมีการปรับสภาพเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในตัวรถให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ได้เป็นพรมกระดุมเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ คุณลูกค้าภายในตัวรถนี่คือว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รุ่นนี้ตัวนี้อยู่นะคะ หรือกำลังมองหารถราคาถูกๆนะคะ คุณลูกค้าผ่อนสบายๆก็แนะนำเป็น Toyota Altis คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะมาสตาร์ทรถให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยนะว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ นี่ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ เย็นสบายนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีการเช็คระบบแอร์ระบบไฟให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ของเขากว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนคอนโซลของเขาตรงนี้นะ จะออกเป็นด้วยสีเทาๆนะคะ คุณลูกค้าออกเป็นสีเทานะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นด้วยนะคะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้นะคะถุงพลาสติกนะคะ ยังหุ้มอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าใหม่ๆกันเลยนะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ในส่วนของภายในของเขานี่คือกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถนั่งได้หลายคนเลยนะคันนี้นั่งประมาณสี่คนนะได้ได้เลยนะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ อ่ะ ออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด TRD ของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจลดราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆนะคะ พิงแนะนำเลยนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีนะคะ มีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะพิงแจ้งเลยว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะ นี่เขามีที่ใส่เอกสารมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะก็มีการเก็บงานนะคะ คุณลูกค้าแต่เบาะในส่วนของผู้โดยสารนี่คือใหม่มากลูกค้าคันนี้นะ ใหม่ ใหม่จริง ถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะคะริ้วรอยต่างๆ ไม่ค่อยมีนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของจุดสำคัญของตัวรถคือตัวน็อตนะคะ นี่เลยนะคะน็อตเดิม นะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยางนะคะไม่สึกนะคะ คุณลูกค้าไม่เสื่อมสภาพสังเกตได้เลยนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างนี่มีช่องใส่แก้วน้ำแล้วก็วางเอกสารให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในจุดของรอยเม็ดอาร์ตของตัวรถกัน ลูกค้าสามารถดึงนะคะ ดึงตรงนี้ลงมาดูได้ นะคะ ดึงเดี๋ยวพิมพ์ดึงให้ก่อน อ่ะเนี่ยดึงตัวนี้ลงมาดูได้นะคะ คุณลูกค้าว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะนี่เป็นรอยเม็ดอาร์ตของของตัวรถนะคะเนี่ย นี่เลยคุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวรถ นะคะ คือรถเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของตรงนี้นะ รับประกันแน่นะคะ ว่ารถเราไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ มาเลย ในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ซีลก้านมะพร้าวนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่ารถ อัลติสของเราคือมีพื้นที่กว้างขวางทั้งภายในแล้วก็ในส่วนของที่เก็บสัมภาระเลยนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะคือในส่วนของตัวน็อตนะคะเป็นตัวน็อตเดิมนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตของโตต้านะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าตัวน็อตนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางก็เป็นยางเดิมนะคะไม่เสื่อมสภาพนะคะลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายแต่งรอบคันคือคันนี้จัดเต็มมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะที่สายซิ่งห้ามพลาดนะคะที่อยากได้ชุดแต่งรอบคันนะคะแล้วก็บอดี้เดิมๆนะคะแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะที่ ลูกค้าสนใจนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นรถที่ราคาถูกผ่อนสบายเลยนะคะคุณลูกค้าพิงอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะหรือโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะเดี๋ยวพิงจะปักหมุดเบอร์โทรของพิงไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆนะคะคุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะคุณลูกค้าไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะสีเดียวกับตัวรถนะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแบตเตอรี่นะคะมีการเช็คให้กับคุณลูกค้านะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะคุณลูกค้าในส่วนของตรงคานนะคะสังเกตได้จากจุกยางนะคะตัวน็อตนะคะรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะคุณลูกค้าในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะยังไม่มีการปรับสภาพ นะคะการใช้งานนะคะจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องก่อนนะคะคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะจะมีการเช็คของเหลวให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะไฟแอร์แบตเตอรี่นะคะน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะคุณลูกค้าแจ้งกับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าภายในห้องเครื่องยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสติกเกอร์มอกนะคะคุณลูกค้าคือรถได้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะคุณลูกค้าถ้าปรับสภาพแล้วพิงจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด TRD Sport นะคะปี สองพันสิบ คันนี้นะคะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะคุณลูกค้าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะเบอร์พิงนะคะศูนย์ แปด สองนะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ แจ้งเบื้องต้นเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ รอบตัวรถนะคะ หรือภายในนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดตัวรถให้นะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ก็จะมีการปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ